ไคหรือจงอินแห่งวง EXO นะคะ ได้รับเลือกให้เป็น Ambassador นะคะ ระดับโลกสำหรับงาน Seoul Fashion Week ฤดูใบไม้ผลิปีที่ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็มีข่าวดีนะคะสำหรับเหล่าชาว EXO-L นะคะ หรือว่าเอลลี่นั่นเองค่ะ ศิลปินหนุ่มไควง EXO นะคะ ได้รับเลือกให้เป็น Global Ambassador นะคะ ของงาน สองพันยี่สิบสอง Spring Summer Seoul Fashion Week ที่กำลังจะมาถึงค่ะ แล้วเมื่อวานวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลกรุงโซลได้ออกประกาศว่างาน สองพันยี่สิบสอง Spring Summer Seoul Fashion Week ที่กำลังจะมาถึง จะจัดขึ้นในรูปแบบดิจิทัลตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบห้า ของเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ไคแห่งวง EXO นะคะ ซึ่งได้รับเลือกให้เป็น Global Ambassador ของงานครั้งนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการสนับสนุนนักออกแบบชาวเกาหลีในตลาด ขยายตลาดสู่ต่างประเทศนะคะ และจะถ่ายทำคอนเทนต์เพื่อประชาสัมพันธ์ และวิดีโอนะคะจะถูกปล่อยออกมาในวันที่ สิบห้า กันยานะคะ หรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองค่ะทางช่อง YouTube นะคะ และเมื่อวานนะคะก็ยังมีข่าวดีนะคะว่าเซฮุนวง EXO นะคะคอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าจะเข้าร่วม cast เกมใน เอส เอ็ม Super Idol Legend นะคะ โดยจะเล่นเกม Legends of Legends หรือ แอล โอ แอล และจะทำการถ่ายทอดสดครั้งแรก ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เวลา แปด โมงค่ะ ยังไงก็มาติดตามรอชมได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้ววันนี้นะคะเมื่อตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะ แบ็คฮยอนวง EXO นะคะ ก็ได้มาโพสต์ทวิตเตอร์นะคะ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงนะคะ พร้อมกับพูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ